ว้าวก็ยังมีอีกเยอะนะคะค่อยๆได้แล้วค่ะทุกคนเสร็จแล้วต่ำไอเนี่ยหัวกระหล่ำปมนะอร่อยมากเลยเข้ากัน <c oughs> ไนไบา ได้แล้วค่ะทุกคนเสร็จแล้วได้แล้วค่ะทุกคนเสร็จแล้วนี่น้องแอบ,บอยู่ร่วงลงไปแล้วก็มีนี่อยู่นี่ก็มีโอ้ยมาเลยเราไปเก็บกันก็ได้มานิดหน่อยนะคะ นี่ยังเขียวอยู่เยอะเลยนี่พวงใหญ่มากเลยในสามโลกอืมใส่ตำบักหุงนะตำส้มตำหรือว่าตำตำแตงทยอยแดงไปเรื่อย ดีต่อใจมากเลยค่ะลูกใหญ่ๆนะทยอยแดงไปเรื่อยๆดีต่อใจมากเลยค่ะลูกใหญ่ๆนะอืมอีกสักลูกหนึ่งทยอยแดงไปเรื่อยๆดีต่อใจมากเลยค่ะอื ลูกใหญ่ๆนะก็ได้มานิดหน่อยนะคะนี่ยังเขียวอยู่เยอะเลยนี่พวงใหญ่มากเลยในสามโลกอืมใส่ตำบักหุงนะตำส้มตำหรือว่าตำตำแตงจะบอกว่ามะเขือเทศของฉันอร่อยที่สุดในสามโลกมาแล้วมาแล้วโอ้โหใบนี้เพิ่งตัดออกไปนะ มันมันแตกใบเยอะอีกแล้วมันเอาพลังงาน,นอรอยมอร่อยมากเลยอะอืมฟินอืมเห็นอย่างนี้ไม่เปรี้ยวนะคะเปรี้ยวนิดนิดหวานฉ่ำมากค่ะ ทีนี้เราก็จะมาชิมกันจะบอกว่ามะเขือเทศของฉันอร่อยที่สุดในสามโลกมาแล้วมาแล้วโอ้โหใบนี้เพิ่งตัดออกไปนะมันมันแตกใบยเยอะอีกแล้วมันเอาพลังงานว้าวก็ยังมีอีกเยอะนะคะค่อยๆ นี่้องแอบอยู่ร่วงลงไปแล้วก็มีนี่อยู่นี่ก็มีโอ้ยมาเลยเราไปเก็บกันตำไอเนี่ยหัวกระหล่ำปมนะอร่อยมากเลย เข้ากันบายบายว้าวก็ยังมีอีกเยอะนะคะค่อยๆว้าวก็ยังมีอีกเยอะนะคะค่อยๆ นี่น้องแอบอยู่ฮ่วงลงไปแล้วก็มีนี่อยู่นี่ก็มีโอ้ยมาเลยเราไปเก็บกันในสามโลกอืมใส่ตำบักหุงนะตำส้มตำหรือว่าตำตำแตงทยอยแดงไปเรื่อยๆดีต่อใจมากเลยค่ะ อลูกใหญ่ๆนะอืมอร่อยมากเลยอะ่ะอืมฟินลูกหนึ่งนะคะ คนถามว่ามะเขือเทศกินอร่อยไหม,มจะบอกว่ามะเขือเทศของฉันอร่อยที่สุดจะบอกว่ามะเขือเทศของฉันอร่อยที่สุดในสามโลกมาแล้วมาแล้วโอ้โหใบนี้เพิ่งตัดออกไปนะมันมันแตกใบเยอะอีกแล้วมันเอาพลังงาน อืมอร่อยมากเลยอ่ะอืมฟินจะบอกว่ามะเขือเทศของฉันอร่อยที่สุดในสามโลกมาแล้วมาแล้วโอ้โหใบนี้เพิ่งตัดออกไปนะมันมันแตกใบเยอะอีกแล้วมันเอาพลังงานแบลูกหนึ่งนะคะคนถามว่ามะเขือเทศกินอร่อยไหมอืมจะบอกว่ามะเขือเทศของฉันอร่อยที่สุดลูกหนึ่งนะคะ คนถามว่ามะเขือเทศนกินอร่อยไหม,ม,มจะบอกว่ามะเขือเทศของฉันอร่อยที่สุดอ,อีกสักลูกหนึ่งได้แล้วค่ะทุกคนเสร็จแล้วจะบอกว่ามะเขือเทศของฉันอร่อยที่สุดในสามโลกมาแล้วมาแล้วโอ้โหใบนี้เพิ่งตัดออกไปนะ มันมันแตกใบเยอะอีกแล้วมันเอาพลังงานมาจากไหนเนี่ยน้ำฝนเหรอฝนที่ตกลงมาเหรอนี่ดูนะลองแดง้แดงเดง้งดูสิลูกข้างในนุูกนี้นะลูกหนึ่งนะคะคนถามว่ามะเขือเทศนะกินอร่อยไหมอือจะบอกว่ามะเขือเทศของฉันอร่อยที่สุดจะบอกว่ามะเขือเทศของฉันอร่อยที่สุดในสามโลกมาแล้วมาแล้วโอ้โหใบนี้เพิ่งตัดออกไปนะ มันมันแตกใบเยอะอีกแล้วมันเอาพลังงาน <ını> ก็ได้มานิดหน่อยนะคะนี่ยังเขียวอยู่เยอะเลย นี่พวงใหญ่มากเลยได้แล้วค่ะทุกคนเสร็จแล้วลูกหนึ่งนะคะคนถามว่ามะเขือเทศะกินอร่อยไหมจะบอกว่ามะเขือเทศของฉันอร่อยที่สุดในสามโลกอืมใส่ตำบักหุงนะ ตำส้มตำหรือว่าตำตำแตงอืมอืมอีกสักลูกหนึ่งได้แล้วค่ะทุกคนเสร็จแล้วอืม อร่อยมากเลยอ่ะอืฟินมาจากไหนเนี่ยน้ำฝนเหรอฝนพี่ตกลงมาเหรอนี่ดูนะลองแดงแดงเดงดูสินู่นข้างในม้อมีนะมาจากไหนเนี่ยน้ำฝนเหรอฝนพี่ตกลงมาเหรอนี่ดูนะน้องแดงแดงเดงดูสินู่นข้างในน้งมีนะตำไอเนี้ยหัวกระหล่ำปมนะอร่อยมากเลย เข้ากันได <c oughs> ้บายถ้ยอยแดงไปเรื่อยๆดีต่อใจมากเลยค่ะอื <c oughs>